หน่วยงานราชการรัฐบาลนะครับให้ความอะไรอุทกภัยหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับ นะครับ
ผมพันเอกศักดิ์สิทธิ์รัตนะรองผู้กำกับจังหวัดนราธิวาส
กับผมขอนำเรียนข้อมูลและการช่วยเหลืออุทกภัยในพื้นที่อำเภอระแงะเพื่อกรุณาทราบดังต่อไปนี้ครับ
ร้อยหกสิบสอง แห่งเท่านั้นนะครับ มัสยิด ยี่สิบหก แห่งวัดยี่
ทุ่งนานี้ที่ที่มีฝนตกนะครับ แล้วก็น้ำน้ำป่านะ
เป็นตัวแทนของท่านหัวหน้าพรรคนะครับ ใน หายไปบางส่วนก็ขอให้แจ้งทางท่านแรงงานมานะครับเพราะเรามี
สภาพสถานการณ์ของจังหวัดเบื้องต้นนะครับที่ได้ก่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
Dah, orang panggil tu Tamotaro. Ah, Tamotaro. Dah.
Keratanu ya bukit.
เยี่ยมเยียนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับฝากแม่มาเยี่ยมสายผมกำลังจะดับเบิลเลย ด้านเริ่มเพิ่มอีกอ่ะเดี๋ยวนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็จะมูฟตัวไปที่ ตำบลกาลิซานะครับตำบลกาลิซา Menteri. Dah. Lepas pada itu kita boleh jumpa dengan Putai.
Dah, satu air, dua benda nak buat siap rumah.
การเยียวยาและก็ช่วยเหลือคนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง ก็ต้องขอบคุณจากใจนะครับ
ครับยินดีต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ